มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กานต์ วิภากรประกาศข่าวดีทำเอาแฟนคลับเฮลั่นประเทศค่ะ หลังจากที่เสกโลโซควงภรรยาสาวกานต์ วิภากรจดทะเบียนสมรสรอบที่ 3 นะคะ และกลับมามีชีวิตครอบครัวที่แฮปปี้อีกครั้ง ทำเอาแฟนคลับรวมถึงชาวเน็ตฮือฮาและพากันแสดงความยินดีกันยกใหญ่ค่ะ แถมยังบอกอีกด้วยนะคะว่าพี่เสกมีความสุขอย่างแท้จริง ล่าสุดค่ะทางด้าน Facebook กานต์ วิภากรได้โพสต์ภาพคู่พร้อมข้อความที่ว่า plan กันไว้ว่าจะจัดพิธีมงคลสมรสกันแบบเล็กๆไม่เป็นทางการ เพราะเราคงทำไม่เป็น เป็นของขวัญให้พ่อและแม่และลูกๆอีก3คน ก่อนที่เราจะทำอะไรไม่ไหวค่ะอายุมากแล้วลูกๆจะได้จำเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นี้ไว้ ถ้าสักวันหนึ่งพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว รักลูกทั้ง3มาก สำหรับเสกวันนี้ครบรอบ 46 ปีแล้ว กานต์เองก็ไม่มีคำไหนจะพูดเพราะว่าพูดไปหมดแล้วทั้งคำพูดแล้วก็การกระทำ ที่เธอรู้สึกได้รักทุกวันทุกเวลาห่วงทุกวันทุกเมื่อเชื่อวันสิ่งที่กานต์ต้องการก็คือรอยยิ้มของเธอทุกครั้งที่กานต์มองหน้าเธอ สัญญานะว่าเธอต้องยิ้มให้กานต์ทุกครั้งเพราะนั่นคือพลังมหาศาลที่ทำให้กานต์สู้ต่อไปในทุกเรื่อง พลังที่ทำให้กานต์มีลมหายใจเธอคือลมหายใจ Happy Birthday เสกโลโซ ทำเอาแฟนๆปรบมือกันลั่นอีกครั้งนะคะที่ได้เห็น ถึงการกลับมาของพี่เสกในเวอร์ชันดีๆแบบนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ